ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือ worst case เลยค่ะ เพราะเป็นเคสที่ไม่มีรูขุมขนแล้ว เป็นเคสที่ฮอร์โมนข้างในคือโดนคีโมคือโดนฆ่าตายหมดแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกตัวอุ๋ยเองอ้อนบอกเลยว่าลึกๆเนี่ยก็คือดีใจมากๆ เพราะเอาจริงๆแล้วก็อยากจะทำให้กับเขาเป็นการตอบแทนเนอะเราไม่สามารถที่เอาชีวิตเขากลับคืนมาได้ แต่วันนี้ค่ะเราสามารถที่จะทำในส่วนที่เราอยากจะทำได้ต้องบอกว่างานวิจัยตรงนี้เป็นงานวิจัยค่ะที่เราดีใจมากแล้วก็ภูมิใจสำหรับ Her Hair คือสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเป็นงานวิจัยค่ะ ที่ได้รับรางวัลจากทั่วโลกด้วยนะคะ จากงานวิจัยนะคะที่ออกฤทธิ์ได้เหมือนยา แต่ว่าไม่ใช่ยาค่ะนะจากสารสกัดที่ได้จากมอเกษตรค่ะ หลายสารสกัดมากหลายสารสกัดหลักๆ เลยนะคะ ที่สามารถออกฤทธิ์ได้ และได้สเต็มเซลล์แอปเปิลค่ะจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ที่ได้รับรางวัลจากทั่วโลก นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลค่ะ ที่วันนี้อยากจะมาบอกทุกคน แล้วก็อยากจะมาให้แรงบันดาลใจกับทุกๆ คนให้ผู้หญิงค่ะ สู้ต่อไปมั่นใจและก็ก้าวต่อไปในชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีความสุขมากๆ แล้วก็อยากจะใช้ทุกวันเลย
อยากใช้ทุกวันเลย ตอนนี้ก็ใช้อยู่ทุกวันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าของอุ๋ยแบบมันเคสมันรุนแรงมันขึ้นมาขนาดนี้อุ๋ยก็ดีใจแล้ว เพราะว่าฉายแสงแบบ ฉายแสงมาประมาณ60กว่าครั้งก็
ใช้ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
เพราะว่ามันตายหมดแล้วอะค่ะ แต่ถ้าเป็นคนธรรมดานี่ว่าขึ้นแน่นอนค่ะ
ตอนนี้เรามีเพื่อนหลายคนเลยค่ะที่ใช้แล้วนะคะ